จะสังเกตได้ว่าที่ห้อยกุญแจอยู่ตรงกระจูพอดีเลยตัวใหม่มันไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะหน้ามันก็หล่ออยู่นะแต่ว่า
เฮ้ย
พอดีเราหล่อกว่า
เฮ้ยหลงตัวเองเกินว่ะ
การปั่นไฟที่แบบฉบับใหม่ว่าโคตรเท่เลย
ถูกแล้วเท่จัดเลย
เฮ้ยไอคนขวามันต่อสายไฟว่ะเฮ้ยเท่ว่ะดูเขาเดินดิเฮ้ยทำไมมันเดินอย่างนั้นอ่ะ
คน ทำไม killer เขาไม่เห็นแพรวะเมื่อกี้แพรเดินไปเจอเขาเลยนะเขาตาถั่วหรือเปล่า
เฮ้ย ฆาตกรเป็นไรอ่ะ อ๋อฆาตกรโอ้เน็ตกากเกินดูดิดูเดินชิดกำแพงดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
โอ
ขอ้วาร์ปเลย
ให้ตายสิ นั่น ให้แม่งมาเดี๋ยววะ
มันอยู่กับแพรเนี่ย
พี่จุกให้มาดิ มาดิวะ พี่จุกเอง
เออ
พี่จุก5เครื่อง
จะหลังไมค์ไปหา killer
ก็มาเอาดีก็เอาดิ
ให้ ให้ได้คุณเจ ALICE ให้แบบมันๆหน่อยจะได้หายง่วงสักที
หุยเจ็บ อ๋อเฮ้ย
อ่า
อ๋อมันตีพี่มัน
แล้วใครมันโม้ไว้ว่าจะจูบห้าคือ
อ๋อก็มาดิ
เออ
ก็ให้น้องเขามา พี่ห้าเครื่อง
จะปั่นเครื่อง
พี่ห้าเครื่องสบายสบายเบือ
นะแพรจะรอดูนะ
โอ้น้องแพรรอเลย
แพรยังไม่เจอเพื่อนเลย
ดูมันหลงพี่ดิ
เอ้ยหลงพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้นี่มีการหมุนสวอล์กกิ้งว่ะเฮ้ย ฆาตกรเล่นเล่นลิ้นเกิน ก็ทั้งวันน่ะมาเด
แอนิเมชันปั่นไฟสวยจัด
ไอ้หลังกูเกือบแตกหลังกูเกือบแตกฮัลโหล come on เฮ้ยอยู่นี่ฮัลโหล ห้าเครื่องห้าเครื่อง ทำไมไม่เสร็จสักเครื่องเลยวะเนี่ย
เอ้ยแพรปั่น60เปอร์แล้ว
โอ้ยแย่แล้วน้องแพ้
เฮ้ย แตกพ่ายแน่นอน
ยังหวอมไปไหนวะ
พูดเงี้ย
ลงมาดิ ทั้งวัน ชิ่งดิต้องชิ่งแล้วเพื่อน บ้านหลังเดียวพี่จูห้าเครื่องอ่ะน้องๆมันต้องชิ่งแล้วไอ้หนุ่ม เฮ้ยชิ่งว่ะชิ่งว่ะ วู้ฮู้มาเด้มาเด้
เฮ้ย อะไรเนี่ย Alicetv สามเครื่องแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราก็กดไป3เครื่องแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหมันอันสัน เอาเด้ งุนหงิดเกินงุนหงิดเกินเอาเด้ มันหงุดหงิดกับพี่มากน้องแพร
เออแพรเห็นแพรเฝ้ามองอย่างใกล้ชิดเลย แพรปั่นเครื่องข้างล่าง อ่า <laughs> ลวงต่อหน้าเลย
คือมันไม่โดดหน้าต่างเลยนะเว้ยคนเนี้ยมาดึ
มาแล้ว
งพี่มาดึงพี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่จะจูต่อย2เครื่องเร็ว โอ้นึกว่าใครมาดึงที่ไหนได้ฆาตกรวิ่งกลับมา <laughs> น้องแพ้ดึงพี่มีบอลโลปะ
มี
โอเค สวยน้องแพ้เดี๋ยวพี่รับให้ ก็ฟาดมาดิครับฆาตกรสุดหล่อ โอ้ยชิงยับว่ะชิงยับว่ะ
พี่ตัวแพรดูแพรต้องหาตู้แบบนึง
ยืนรอ น้องแพ้มาไปปั่นเครื่อง อยู่กับพี่อยู่กับพี่
แพรหาเครื่องปั่นอยู่
ฆาตกรอยู่กับพี่ บ้านหลังเดียวเสียวทั้งซอย โหจอมืดเกิน เฮ้ย4เครื่องครับผม4เครื่องแล้วนะทุกคนผม4เครื่องแล้วนะฮัลโหล
อืม
ธรรมดาที่ไหน
เฮ้ยไอ้เครื่องอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย มาเด
พี่แพรเจอเครื่องแล้ว
มาเด มาเด <laughs> เครื่องสุดท้ายน้องแพรพี่ขอ
แพรปั่นอยู่ตรงบ้านฟ้า
งุนงิดงุนงิดเกินงุนงิดเกินมาดิ เฮ้ยอยากย้ายขึ้นแล้วว่ะต้องเปย์มาแล้ว
นี่โหดเกินนาที
ต้องเปลี่ยนที่นิดนึงนะครับ มากับพี่มากับพี่มากับพี่พี่วนตรงนี้ โอ้ยชิงมา โอ้ยชิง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 
เฮ้ยมันชิ่งมาหาแพรปะเนี่ย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
อ๋อเปล่า อ่าแพรเปิดประตูตรงบ้านฟ้า
นี่ไงสตันไปเลยแล้วก็ พี่มีโฮป
แพรเปิดประตูอยู่ตรงหลังบ้านฟ้า
อุ้ยหน้าสว่างแล้วมันไม่ขึ้นเลยบอกก็เหรอเนี่ย
เฮ้ยโหดเกิน
อยู่กับพี่น้องแพรประตูอยู่ไหน
ประตูอยู่หลังบ้านฟ้า
เฮ้ยมันชิง
ให้เปิดเลยเปล่า
อุ้ย อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เก้าเก้าเก้าแล้วนะ
หลังบ้านฟ้าแป๊บนึงนะ มันจะ
อ่า
เฮ้ย อุ้ยน้องแพร เฮ้ยมันชิงโหดเหรอ
ก็
เฮ้ยกลับ
ไม่ได้ ไม่ได้ติดอะไรมาก
มันกลับว่ะมันกลับว่ะ
เฮ้ยเขาแคมป์แพ้ปะเนี่ย
มาบ
ขอร้อง
ไม่แคมป์เดี๋ยวพี่จุกเองให้มันมาดิวะ
เพื่อนคนหนึ่งปั่น คนเจ็บกำลังมาช่วยแพ้ เพื่อนอย่าเพิ่งมาฝึก moonwalk ตอนนี้
มาบเข้าไปที่หน้าครับน้องๆ น้องแพรเลยแต่พี่จุกเองพี่จัดให้คนเนี้ย
ได้แพ้คิวตัวเองแป๊บแล้วเดี๋ยวแพ้ปั่นเครื่องให้
ชิงเกิน มาดิวะไอ้หนุ่มเมืองคอน อยู่กับพี่ เฮ้ยอย่าหิวตรงนี้เพื่อนไม่ดีไม่ดีไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่ดีเลย พี่ลากเข้าแมทเทปทุกอย่างจะจบ เฮ้ยมันเห็นเพื่อนอ่ะ มันเอาไว้ มันเอาไว้เราปั่นเลยเราปั่นเลย สวย พี่จีไฟละวันนี้มาไล่คนที่ชื่อลิกกี้มั้งล่ะลิกกี้
เทซ่อมเครื่อง
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมยับยับซ่อมยับยับ
อยู่หลังวิหาร
คือการปั่นแต่ละมุมของเครื่องมันก็จะแตกต่างกันออกไปอย่างถ้าปั่นตรงเนี้ยตรงขอบนี้มันจะเป็นแบบเอาสายไฟมาช็อตกันถ้าข้างๆนี้ก็จะเป็นการเอามือล้วงเข้าไป นี่แล้วก็เอามือแบบว่าลูดสายน้ำมันเฮ้ยเท่เกินฆาตกรมาหาพี่นะ
เครื่องแบบปรับมาใหม่แล้วเทจัด ไปหาพี่เจเหรอ
ใช่ถีบเครื่องพี่ไปดึงเพื่อนได้พี่จุกให้
ได้เดี๋ยวแพรไปดึงให้
พี่จุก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 
เฮ้ยเพื่อนอย่าโยนเกมเพื่อน
ชึบ กระโดดตามพี่พี่จุกอยู่ มัดเทพ
แพรปั่นเครื่องอยู่เครื่องเดิมหลังวิหาร
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ เฮ้ยปัดลัดขึ้นแล้วว่ะไม่น่าเลย เป๊ มับ สวยถือว่าวนสวยมากรอบเนี้ยไม้แผ่นเดียวนี่คือคุ้มเลยคุ้มเลย ชิงละ น้องแพ้ถอยน้องแพ้ถอย มันชิ่งมันชิ่งมันชิ่ง อุ้ยเดี๋ยวไว้กวักมือเกิน
เฮ้ย
น้องแพรมันน้องแพรป่ะน่ะ
หาเรื่องเกิน ไม่ น่าจะไปเอาไว้
มัน ถีบเครื่องมันถีบเครื่องพี่ว่าเดาไว้ตายว่ะมันว้อนเกินอ่ะมันอยากแบบท้าทายฆาตกรใหม่เกินอ่ะ มาแล้วเพื่อนเอ๋ย พร้อมจะลุยหรือเปล่าเดี๋ยวฮิวเลยก็ได้นะสุดหล่อ
เฮ้ย
เดี๋ยวฮิวอุ้ย
เฮ้ย พี่เจ
เฮ้ยแย่แล้วพี่ต้องหาโทเทมแล้วน้องแพร
แพรไม่ได้คาดคิดว่าแพรจะเป็นอย่างนี้แล้วแพรก็ลงห้องวีเลย
เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้วโอ้โห โทเทมไฟมันอยู่แห่งไหน
ขึ้นไปแล้ว
แย่แล้วว่ะน้องแพรสถานการณ์ย่ำแย่ที่สุดเดี๋ยวพี่ไปช่วยก่อน basement ใช่ปะ
ใช่
แย่ว่ะดึงอันนี้ก็น่าจะทีที่สี่ คืออีกคนนึงห้ามดึงแล้วอ่ะถ้าดึงปุ๊บคือเรียบร้อยนะ โมลิ พี่ช่วยน้องแพรก่อน อย่าเพิ่งตาย รีบขึ้นเลยด่วนเลยมันจะ คนนั้นห้ามช่วยนะ
ได้เลย
โทเทมมาอยู่ข้างล่างนี้ก็ได้อะ พี่เช็ค
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันเคยมีอยู่ พี่เช็คให้ มาว่ะเฮ้ยมันมีบาร์บีคิวหรือเปล่าเนี่ย
แต่ว่ามี
ข้างล่างไม่มีว่ะ โทเทมอ่ะ
ต้องหาโทเทมก่อนเลย อยู่ไหนเนี่ย
ต้องย่องแบบ เก็บ sprint burst แบบ โทเทมอยู่ข้างบนแน่ๆแต่ไม่รู้ตรงไหน สนามนี้มันซ่อนด้วยดิ
เฮ้ยมันอยู่ตรงวิหาร
เฮ้ยดึงแล้วฮะ5โทเค็นแล้วนะเนี่ย
อ่าจบแล้วโมลีฟี
เดี๋ยวมันโมลีเราหาหลุมเลย ถ้ามันโมเราหาหลุมเลยโอเคปะ พี่มีกุญแจพี่มีกุญแจ
ได้
เฮ้ยมันใส่ perk
ได้เลย
วิ่งหาโทเทมไปก่อนก็ได้ตอนเนี้ยเก็บ sprint วิฉีกหนีดีกว่าไม่ไหว ไม่มีอะแถวนี้น่าจะโมลีเลยอะพี่ว่า
ไม่ไม่มี
โมแล้วใช่ไหมน่ะ
โอ้โห
เฮ้ยโมเลยโมเลยน้องแพ้หาหลุมเลย
หาหลุมแป๊บ
เดี๋ยวทีนี้หาแต่หลุมมานะวิ่ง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 ระวังด้วยแบบว่าย่องย่องเอาดีกว่านะพี่ว่า
ได้
หาหลุมเลยหาหลุมเลย โอเคปั่นไปสี่ ปั่นไปสี่แล้วก็คนตายคนหนึ่งเราจะออกหลุมได้เลยนะ มีกุญแจเฮ้ยตายสอง
อะไรเนี่ย
โอ้มันโมลีทันที มันออรามันจะโมลีนะ
เขาไม่ปานีเลย เขาไม่ปานีเลย
โมแล้วโมแล้วโมแล้วน้องแพรหลุมอยู่นี่
แต่หาหลุม
หลุมอยู่แมทเทพ
ไหน
ข้างๆวิหารข้างวิหารแมทเทพมาตรงเครื่องที่น้องแพรไปปั่นให้พี่จำได้ป่ะที่พี่ใช้ไปปั่นอ่ะ
ตรงไหนอะ โอเค
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละแล้วก็มันจะมีแมทเทพอยู่อ่ะน้องแพรค่อยวิ่งล้อมาคือถ้าน้องแพรล้มก็คือช่วยไม่ได้มันโมลีเลยคนเนี้ย เจอไหมเนี่ย
เจอ
เนี่ยมาเร็วเร็วมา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 
ใครอยู่ในประเทศ
let's go let's go let's go <laughs> เสร็จ <laughs>